เปิดร้านอยู่บ้านถูกต้องตามกฎหมายไหมจดทะเบียนพาณิชย์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับนอนๆเดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์นะครับ บ้านพี่ปุ๊นะครับ นะมาดูในส่วนของห้องทำงานกันก่อนนะครับ ห้องทำงานก็จะรกๆแบบนี้นะครับ ทำค้างคาไว้นะครับ ก็จะเป็นโซนเครื่องบินนะครับ ว่างๆก็ประดิษฐ์ตั้งทำนั่งประกอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนสีนะครับสีสเปรย์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแม่แบบบูมเมอแรงนะครับ มีลูกค้าหลายๆท่านถามว่าหน้าร้านพี่ปุ๊อยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้พี่ปุ๊ไม่ได้มีหน้าร้านแล้วนะครับที่ตลาดหลวงปู่ทวดนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านพี่ปุ๊ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องทำงาน ของพี่ปุ๊กันบ้างนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับจอใหญ่ๆยักษ์ๆไว้ออกแบบงานนะครับบูมเมอแรงหรือว่าเป็นงานสกรีนตามสั่งออกแบบรูปนะครับ ที่จะลงเสื้อกุญแจ พวงกุญแจเข็มกลัดนะครับแก้วนะครับก็จะมีปรินเตอร์สองตัวสีชนิดพิเศษนะครับเป็นสี sublimation แล้วครับแล้วดูระบายนะครับ โอเคครับ ถัดมาครับชั้นบูมเมอแรงนะครับ ตอนนี้พี่ปูมาเปิดร้านที่บ้านนะครับ ก็จะมีแต่ละแบบนะครับ เป็นชั้นบูมเมอแรง ซ้ายมือตอนนี้จะเริ่มรับงานสกรีนเสื้อแล้วนะครับ ก็หยุดมาหลายปีนะครับ กำลังวางชั้นเป็นนี้เป็นชั้นวางเสื้อเปล่านะครับ ก็จะมีงานสกรีนตามสั่งเช่นแก้วนะครับอันนี้เป็นเครื่องสกรีนแก้วนะครับ สกรีนออกมาสีก็จะแบบนี้นะครับ สกรีนตอนเปิดร้านใหม่ๆที่ตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกรีนเข็มกลัดและพวงกุญแจนะครับ เครื่องหน้าตาแบบนี้ครับอุปกรณ์ นี่เลยนี่ก็เป็นเครื่องสกรีนเสื้อนะครับ สั่งด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มาใช้เครื่องตัวนี้ transfer รูปนะครับลงบนเสื้อเป็นงานสกรีนฝังใยผ้านะครับ ไม่หลุดไม่ลอกรีดทับได้นะครับ เปิดร้านอยู่บ้านถูกต้องตามกฎหมายไหมเผื่อบางคนจะไม่เข้าใจนะครับพี่ปูได้จดทะเบียนพาณิชย์ไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับชื่อพี่ปูนะครับ อ่าแล้วก็ชื่อร้านนะครับ Boomerang Ayutthaya นะครับจดถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อความสบายใจนะครับและความเชื่อมั่นกับลูกค้านะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาร้านนะครับอยู่ที่อำเภอบางปะหันนะครับ เดี๋ยวพี่ปูปักหมุดไปให้ถ้ามาไม่สะดวกนะครับก็เดี๋ยวจะ ออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ Lazada Shopee TikTok เพจ Facebook นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ